มาพี่น้องกินข้าวกันทุกคน สบายดีพี่น้อง
สบายดีทุกคน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปหาแนวกินเนาะ เฮาได้ปลาดุกมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาสับหน่อไม้ หาผักหาหญ้ามากินกับป่นปลาดุกก่อนทุกคน มื้อนี้ได้หยังก็เอาเนาะ เพราะว่าฝนตกไปแล้วประมาณ 4 มื้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ฮู้ว่าสิมีหยังเนาะ เดี๋ยวเข้าป่านำกันทุกคนมื้อนี้ พี่น้อง ว่าสิไปเอาหน่อไม้ทุกคน มาพ้อดอกกระเจียวนี่นั่นน่ะ ดอกกระเจียวนี่ในวันสวนเฮานี่
ป้า เอ้า อีหยังคือออกหลายแท้อันน่ะ ป้า
นี่นะ
เอาบ่อยากเชื่อ
ฝนน่ะก็ตกเทื่อเดียวเนาะ
ป้า
ก็ให้เหยียบมันจนหมุ่นเบิด
จุ๊บปลูไปเลย เอ้า
นี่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 
เอามาถ่วง อยู่
เอ้า พี่น้อง เฮาบ่ได้ฮู้ว่ามันออกนี่ คิดว่าฝนตกเทื่อนี้นะมันบ่ออกนะ สิเป็นเทื่อหน้า อันนี้ดอกกระเจียวอันที่มันหลายนะพี่น้องค่ะ อู้ย พุ่นพุ่นพุ่น ไปเบิ่งอยู่พุ่นก่อน
ป้า น้องว่าเบิ่งดู
นี่ดอกกระเจียวนี่ นี่นี่นี่ อุ้ย งามอีหลีแปะ ดอกมันน้อยลงเลยเนาะ พี่น้อง ดอกกระเจียว ก็ไปเอาเฟืองมาปกไว้ทุกคน อันนี้เป็นดอกกระเจียวเฮาปลูกไว้เด้อพี่น้อง อยู่ในสวนเนาะ เฮาบ่ได้อันใส่อันขี้งัวมันก่อนฝนตกแล้วมันดอกน้อย เก็บเอาเลยเนาะ เก็บเอาเลยทุกคน นี่คือดอกกระเจียวธรรมชาตินี่ มันเป็นอันดอกอันนี้เด้ คือกันเลย ว้าว ได้ดอกกระเจียวแล้ว เฮาไปกินกับป่นปลา โอ้โห บ่อยากไปไกล แต่ว่าเป็นหยังจังสิไปเอาหน่อไม้
เฮาว่าสิมาเลาะเบิ่งดอกกระเจียวที่ว่าทุ่งนา
แม่น เอาตัวนี้ก่อนเนาะ งามมาดิ ดึงบ่ มันขุดนี่ ดอกมันน้อยทุกคน เขาว่าคันเฮาอันปลูกนะ ให้เอามันฮอด 4 ปีหรือเท่าใดก็ 3 ปีแล้วขุดหัวมัน แต่ว่ามันกลาย 3 แล้ว 3 หรือบ่ ทันลืมเลยนะ ทุกคน อันนี้นะสิแม่นสาวแปรเหยียบ ว้าว นี่ ตัวนี้ก็แม่น นี่ตัวนี้เห็น นี่มาเห็น ตกใจไปเลย แม่ระวังเห็นดอกกระเจียวบ่
แม่ระวังหาน้ำให้งัว
พี่น้อง หมานอีหลี <laughs> หมานในสวน เบิ่งสาวแปรจะติดหมากแงว
เฮาบ่ได้คิดว่ามันสิออก
เบิ่งปืดก่อน เออ มันกำลังออกแต่ โอ้ ใส่ไปต่อ อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจว่ามันสิเหี่ยวหรือบ่ เอาใส่ใบตองกกกวาง แต่แล้วพี่น้อง หมากแงวนี่บ่ได้เอามาแต่เฮือนหมากแงว แล้วก็ได้อันดอกกระเจียวมัดหนึ่ง ไป บัดนี้ไปใส่ต่อ ไปพี่น้อง
เอาได้เสีย
เออ ลืมเสียมเจ้าของไว้อยู่ เสียมสองอัน อาวุธประจำกาย พี่น้องเห็นบางอย่างขาวๆทุกคน มันคืออิหยังบ่ อิหยังนี่นะ อิหยังบ่ จะขึ้นเอาใหม่นี่ บังมันดู อิหยังบ่นี่นะ อิหยังสเปรย์
ลองหาหมูเด้
กระบุกบ่ เออ คืองามแท้ เออ แกงได้อยู่บ่นี่ อันดอกมันน่ะอย่ามันคันเนาะ
บ่ เวลามันอันน่ะก็มาอยู่หั่นเด้
เออ กกกระบุก มันกำลังเป็นดอกจูม มันพ่นขึ้นมาจากขี้ดิน ก็เลยเป็นสีขาว นี่พี่น้อง ได้ดอกกระเจียวแล้วมาเพาะกกกระบุก สลัดละตื่น บ่แม่นหน่อไม้ขาว เบิ่งแดดหน่อย ฝนหากะตกลงมา ดินหากำลังสุ่มพี่น้อง ต้นไม้หากำลังพ่นขึ้นมาจากดินเนาะ หรือว่าหากำลังป่ง พี่น้อง เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อน พอได้อันสับเอามาต้มกินกับป่นปลาเนาะ ได้ดอกกระเจียวเลย เฮาเห็นกระตูดหน่อไม้ทุกคน หากมีมดหลายหลาย มึงเนี่ย มดหลายเลย สเปรย์เห็น มันสลัด สเปรย์มักเห็นหน่อไม้ ไม้หน่อมัน
หน่อไม้บ้านเฮาน่ะหวาน
แม่น
เออ ป้า ใหญ่เติบ
หน่อมันเนาะ
หน่อนางดินเลย แม่นบ่
แม่นหน่อนางดิน
ป้า งามดิ คือสิหวานค่ะ
ได้แล้ว ถมไว้พี่น้อง เขาเจ้าขุดขึ้นแปนเบิด อันนี้กอหน่อไม้ในนา
หาถม
ถมไว้ทุกคน ถ้าบ่ถมไว้มันบ่อยากออก
หาถมดินมันลงอยู่ได้หมดนะ หาอ่อน
แต่ว่าเขาเจ้ามา เขาเจ้าก็เขี่ยขึ้นก่อน ก็เข้าใจเขาจะมาเขี่ยหาหน่อไม้
เราบ่เขี่ย เขาบ่เห็นเนาะ
แม่น บ่เห็น เขาเจ้าก็ปาไว้
นี่ ขาวงาม
ขาวงาม สวย ปลายมันแดง หน่อไม้นี่มันหวาน หน่อไม้ โอ้ คัก ป่นกบกะแซ่บ ป่นปลากะแซ่บ พี่น้อง เดี๋ยวสิหาอ้อมมาเด้อกบ หมูผู้ใดมาปล่อยแถวนี้
มีบ่
นี่
เออ
หมูออมสิน
หมูออมสิน
มาฮอดกอหน่อไม้แล้วพี่น้อง หาเบิ่งหน่อไม้ก่อนทุกคน กอหน่อไม้อยู่ข้างเถียงนา บ่ได้ไปไกล เพราะว่าบ่ได้หาไปแกง ว่าเอาพอได้ต้มกินกับแจ่วกับป่น แม่นบ่
ทุกคน หน่อไม้มันแตก เดี๋ยวก่อน ตัวปลายมันบ่เจาะดู
สิบ่ อ๋อ กระตูดหน่อไม้ ทุกคน หน่อไม้น้อย
แต่ต้มเซยเนาะ
พอได้ต้มเซย
พอได้ต้ม ก็บ่หลาย ก็พอได้ต้ม
กอมันหน่อยนะ กระตูดมัน
เตรียม
เอาใส่ไป
งามดิ
กระตูดขาว
แต่กระตูด เดี๋ยวหลายเติบเลย พอได้ต้มเลย
กระตูดพี่น้อง ส่วนหลายเป็นหน่อ หน่อนางดินเนาะ
กระตูดแบบว่าเฮาจับสิ มันสิเป็นแบบเดียวกันเบิดเนาะ
เออ มันเหนิงออกมา สับยากเลย งัดเอาสองอันสองอันเลย
เนาะ ได้เลย เออ หักได้อันนี้ ได้อันนี้ หักได้สีแดงทางข้างนี่
คือมันแค่เอากันจนแหว่งบนโทรศัพท์มัน หน่อไม้ขาว โอ้ ได้หน่อไม้ขาวต้มกินแซ่บเลยพี่น้อง ถมไว้บัดนี้ เจาะถมไว้ เพราะว่าเฮาเสาะบ่อนนี้เฮาเห็นหน่อไม้ เสียมแล้วก็เข้าเสาะมันนั่นจวด คักๆ ไปหาหน่อไม้ยามนี้ เดี๋ยวสิตักไปทุกคน ว้าว แน่นอนมากเลย
น่าสุกดีเลย
สุกดีเลย หน่อไม้ขาวเนาะ สมใจอยากเลย ให้ตะแปะตับ แต่ว่าเสียมนะเขาเอาผดเบิ่งหน่อไม้มันเป็นบาด สิต้มได้อยู่นั่นนะ
ได้อยู่ดอก
ต้มได้อยู่ดอกนะ ต้มไว้มื้อแลง มื้ออื่นเช้าก็จุดเนาะ
เด้ เดี๋ยวเบิ่งใส่เบิ่งใกล้
ๆ มันได้กระดำหน่อไม้นี่
เห็นหน่อไม้เขียวนี่หน่อแรก นี่ มันจะสีขาว แซ่บสีขาว ไปทางหน้า
เรื่องสิตกดินแล้ว
แต่จะเว้นลายไปได้ ทุกคน มันแตกเถิบอยู่หน่อยสิ เบิ่งดู มันแตกเถิบ เดี๋ยวมันแตกเถิบทางนี้จ้ะ
คันบ่แม่นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ แม่นอยู่ แม่นอยู่ ว้าว หน่อไม้อยู่นี่
อ้าว อ้าว เดี๋ยวมันแตกเถิบหน่อยหนึ่งได้
คือว่าเขาเจาะเบิ่งแล้วแหละ เบิ่งเขาเจาะอยู่เทิงเลย เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
เออ
หน่อไม้ขาว บ่โฟกัส
เออ มันงาม มันอยากหมดกิน มันขาวเนาะ หมดก็เลย เสียดายเด้ ให้เติบเลยนี่ เอ้า กำลังกินหน่อยเดียวหนึ่ง เออ เฮ้ย น่าซับลงนะ
ติดกัน หมดนะมันคัน
งามอันนี้เหรอ
ต้นหวานขนาดนี้
ดินทรายสับ
เลยเนาะ แต่หน่อไม้พอต้มแล้ว นี่พี่น้อง พอต้มแล้วมีแต่กระตูดขาวมัน แต่ว่าก็สิบ่ใหญ่ปานใดเนาะ น่าสิพอกินกับป่นอยู่ ไปต่อ ดอกไม้ละงามเลย มันก็หล่นไปละ
หันฝนตกอีกก็หาว่ามื้ออันตอนเมื่อวานนี่พอดี ปวกออก
บ้านฝนบ่ตก ดอกกะเหลา บ่มีกลิ่นหยัง หักงาม Beautiful flower เออ แม่สาวลอยลาวผูกงัวใส่พี่น้อง มาฮอดบ้านลาวจนค่ำ ลาวผูกงัวไว้นะบ่อนไฮ่นา ตัวมันเป็นอันนี้ ตัวละดุดนะ ลาวผูกงัวไว้นี่ แต่ว่าตอนนี้ลาวกำลังเฮ็ดคอกงัวอยู่ คันมันบ่มีคอกมันอีต้นงัวลาวว่ามันนอนตากฝนเนาะ เวลาฝนตกมาเด้ ไป เมือวันนี้ ค่ำแล้วพุ้น ก่อนจะไปต้มปลาดุกพี่น้อง ก็ไปต้มหน่อไม้ที่เฮาหามาเมื่อวานนี้เนาะ เก็บหมากพริกมาใส่ป่นปลา เบิดละ พริกเหี่ยว เหี่ยวแดด ไปต้มปลาพี่น้อง พี่น้อง <laughs> นี่คือหน่อไม้ที่เฮาหามาทุกคนเมื่อวานนี้พี่น้อง ได้พอต้มอยู่ได้ แต่ว่ามันมีแต่ตูดหน่อยมันเนาะ ทำความสะอาดแล้วหน่อไม้ขาวหน่อย ต้มกินกับป่นปลาดุกนา ใส่ไปเลย ต้มมาม่าหลานว่า ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ไว้กินนำป้าเด้อ กินกับป่นปลาดุกทุกคน หน่อไม้อัน มื้อใหม่จะสิไปหาอีกทุกคน แต่บ่ฮู้ว่าสิไปหาอยู่ไสนะ เพราะแถวนี้เฮาหาไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าอันต้มหน่อไม้สุกก่อน เฮาจะสิไปต้มปลาดุกเนาะ ไปคั่วปลาก่อน ระหว่างถ้าอันต้มหน่อไม้จืดพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นฮอยยุบไปแล้วเนาะทุกคน บักม่วงแผ่นยังๆ อยู่เลยพี่น้อง ตัวนี้นะบอกได้เลยว่าเพอร์เฟกต์ ก็คือแบบสมบูรณ์แบบเลย ป้า เป็นหยังละลอย บัดนี้เขาตีกันให้แล้วจากร้านนะ งาม
งามอีหลี
มันบาง
งามอีหลี
ก็งามอยู่เด้
อันนั้นตัวนั้นน่ะมันบ่ทันละแห้ง สิพาฟ้าวกินโพด ตัวนี้งามทุกคน
ประมาณทิตย์หนึ่งเนาะ เต็มที่
ทิตย์หนึ่งบ่ เฮาตากทิตย์หนึ่งบ่ได้นี่ โอ้ ทุกคน ช่างแต่มันติดแข้ว
มื้อเนาะบ้านเฮา
มื้อน่ะฝนตก
มื้อน่ะฝนตก ห้ามมาหน่อยหนึ่ง ให้สลอยก็ ระวังเสื้อจุ่มเด้อ เหนียวคักอีหลีลอย สะอาดแล้ว แล้วพี่น้อง อันหมากม่วงกวนนี่ทุกคน เนี่ยจับแล้วหลาน <laughs> เสียบ่กิ่ง ไปแล้ว เอาบ่ละอันบ่ เอาบ่หมู
กินอยู่
ใช่ ให้มา
มันส้มๆ นะ
สีส้มๆ แบ่งกับหลานหน่อย เข้มข้นคักอีหลี แต่แซ่บอีหลีพี่น้อง อย่าคือลอซอนี่ แซ่บอยู่หักติดแข้ว กินเบิดสามเปียง น้องๆ เขาก็กิน ป้ามาอยู่นำซุมเฮาได้กินหลายดิ
แซ่บเนาะ ติดแข้ว
ติดอีหลีมันบ่ลง แซ่บอยู่หมู หมูยังหยำบ่อยๆ อยู่
แซ่บบ่หมู
จนมุมเบิด เอาบ่วงใส่พานเฮ็ดบ่วง ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งต้มหน่อไม้กันทุกคนนะ อันนี้คือเตาสู้ชีวิต สิซื้อมื้อใดก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย เตาน่ะหน่วยละ 120 บาท ลืมซื้อก็เลยได้ใช้เตาเก่าตลอดเลย ປ້າ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແດ່ຫຼານນະ ໄດ້ຫຼານສາມຄົນນະ ພາກັນຊ່ອຍກັນສູບນ້ຳ ມັນກະຖືກສະລອຍຫາສູບນ້ຳ.
ເຂົາຢາກຫຼິ້ນ
ເຂົາຢາກຫຼິ້ນນ້ຳ ນ້ຳມັนເຢັນ. ດຽວເບິ່ງຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ເຮົາຕົ້ມໄດ້ປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງແລ້ວ. ຄືຊິຈືດແລ້ວແຫຼະ ນ້ຳມັນບົກເບິດແລ້ວ. ສະລອຍຊີມເບິ່ງກ່ອນ. ປ້າ ນ້ຳມັນຈົນແດງ. ປຸງລົດ. ສະລອຍຫາເລາະເກັບໃບສີດາ. ຮ້ອນ. ທຸກຄົນ ດຽວຊິໄປເອົາໃບສົ້ມສ່ຽວໄປໃສ່ຕົ້ມປາດຸກເນາະ. ຢູ່ນານະມີແຕ່ສົ້ມສ່ຽວ
ສົ້ມສ່ຽວ
ໃບສົ້ມສ່ຽວ ມັນກະຊິແກ່ແລ້ວ ໃບສົ້ມສ່ຽວ. ໃບມະຂາມອ່ອນຢູ່ບ້ານນະລືມເກັບເອົາ.
ເດ້ ຢູ່ຝັ່ງພຸ້ນ.
ໃສ?
ນາຝັ່ງພຸ້ນເດ້.
ນາເຮົາກ່ອນນະ. ຫຼາຍບໍ່?
ມັນກຳລັງປົ່ງ.
ຢາກໄດ້ເດ້. ເອົາໃບສົ້ມສ່ຽວກໍໄດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນມັນ. ຕົ້ມໃຫ້ມັນເປັນສົ້ມແກ້ຄາວ. ໂອ້ ນີ້ ໄປ ໄປຕົ້ມປາ ອຶກກະທຶກຢູ່ມັນ. ໄດ້ເວລາຕົ້ມປາດຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ຈືດແລ້ວ. ໄຟລວກມືສະຫຼັດ. ດຽວຊິໃສ່ສົ້ມໃສ່ແຊວກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ສົ້ມໃສ່ແຊວ. ໄດ້ປາດຸກມາແຕ່ຕະຫຼາດສາມໂຕ. ຢູ່ນາເຮົາບໍ່ມີປາດຸກພີ່ນ້ອງ ມັນແລ້ງ. ອ້າວ ໝໍ້ພົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນີ້ທຸກຄົນ ປາດຸກພີ່ນ້ອງ ສາມໂຕ ໃສ່ລົງໄປເລີຍ. ແລ້ວກໍຕາມດ້ວຍເຫັດເຟືອງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໝາກພິກເນາະ. ຕົ້ມໃສ່ກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊິປົ່ນໃສ່ເຫັດເຟືອງເນາະ. ດຽວຖ້າກິນທຸກຄົນ. ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ເຮົາຈືດແລ້ວ ໄປເບິ່ງນຳສາວແປເນາະ ໃຫ້ສາວແປຊີມບັດນີ້. <laughs> ມາເບິ່ງຕົ້ມປາດຸກກ່ອນທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ຜ່ານໄປດົນເຕີບເນາະ. ນ້ຳຈົນແຫ້ງ ປຸງ. ອາ ຊິຕັກເອົາອັນເຫັດເຟືອງກັບໝາກພິກກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມາຕຳກ່ອນປາ ມັນຈັ່ງເປື່ອຍໄວ ຈັ່ງໝຸ່ນໄວ ເວົ້າຜິດ. ປົ່ນເຫັດເຟືອງໃສ່ປາໄດ້ມື້ນີ້. ຮ້ອນເດ້ ເຊົ້າງາບໆຢູ່ສະຫຼັດ. ປົ່ນປາດຸກນາພີ່ນ້ອງ ໂຕປາດຸກນາມັນຊິໂຕຈ່ອຍກວ່າປາດຸກອັນໂຕເຂົາເຈົ້າລ້ຽງເອົາເດ້. ກິນກັບດອກກະຈຽວໃນສວນກັບຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ເນາະ. ດຽວຊິຕຳໝາກພິກກ່ອນທຸກຄົນ. ໝາກພິກເຜັດເດີ ໝາກພິກອັນນັ້ນຕຳງ່າຍ ເພາະວ່າມັນເປື່ອຍ. ດຽວເຫັດເຟືອງໃສ່ທຸກຄົນ ຕຳເຫັດເຟືອງ. ເຮົາຊິຕຳເຫັດເຟືອງກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ ໃສ່ໝາກອັນປາດຸກເນາະ. ເຫັດເຟືອງແຫຼກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິໃສ່ຊີ້ນປາລົງໄປເນາະທຸກຄົນ. ຊີ້ນປາດຸກ ໃສ່ລົງໄປເລີຍ. ປາຊີ້ນ ຕຳໃຫ້ເຂົ້າກັນພີ່ນ້ອງ. ເປື່ອຍນະພີ່ນ້ອງ ເອົາໃສ່ເລີຍ. ເອົາຢູ່ບໍ່? ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ເດັກນ້ອຍເຂົາມັກກິນ. ແລ້ວລະທຸກຄົນ.
ฝนมาแล้วพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องบรึมบรึม ป่นปลาแล้วทุกคน โอ้ย ว่าสิกินข้าวคักๆ อยู่มื้อนี้พุ้น ป๊าด แหล่กุ่มมาเลย งนมาไงนังพุ้น ได้นะเบิ่งเลยพุ้น ใส่แล่น สาวลอยก็เลยฟ้าวมาส่งหลานพุ้น คันบ่มาส่งบ่ได้ ย้านฝนตกค่ำเขา พุ้น เมือแล้วพุ้น โอ้ บายบาย
บายบาย
<laughs> เสียงสนั่นอยู่ เด็กน้อยก็พอหมู่ม่วนอยู่พี่น้อง อยู่กับหลานนะ มันกะยุ่งวุ่นวายอยู่ หักม่วนเนาะ
บ่เงียบ
มันบ่เงียบ มาพี่น้องกินข้าวกันทุกคน ว่าสิได้กินพร้อมน้องพร้อมนุ่ง ฝนพัดมาซ้ำ ย่านนั้นพ่อแม่เขาคองนะ ฝนมันมาก็เลยให้เขาเมือก่อน ต้มหน่อไม้ จืดอยู่บ่น้อ ต้มหน่อไม้นี่ มากินข้าวนำกันพี่น้อง นี่ <laughs> ฟ้าวอีหลี ฝนน่ะมาแล้ว จักหน่อยกะตกเด้นี่ มื้อนั้นก็นั่นนี่แหละกับสาวแปรนะ นั่งกินข้าวแล้วฝนตกค่ำจากจากอยู่ มาเด้อพี่น้อง ป่นปลากับเห็ดเฟืองนะทุกคน เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง เห็ดเฟืองมันก็สิเป็นแบบวุ้นๆ เนาะพี่น้อง แบบเขาเอิ้นหยังก็แบบมันเป็นแข็งๆ เนาะ เพราะว่าเห็ดเฟืองมันเนื้อมันแน่น ว่าซั่นว่าซี้เด้อ ตอนเฮาซิมป่นมันคือเค็ม บัดนี้มันคือแซ่บ หรือว่าเป็นนำลิ้นกินหมากแงวบ่ มันบ่ได้เป็นหยัง รสชาติแซ่บ มันหวานเด้ ป่นเห็ดเฟืองใส่ปลามันคือหวานเนาะ แซ่บ หน่อไม้ต้มหวาน ต้มแต่ทำอิดมันบ่จืด เอาน้ำตาลใส่ ซ้ำน้ำตาล ของแซ่บบ้านเฮาพี่น้อง ป่นปลา กินกับต้มหน่อไม้ กระเจียวเนี่ย กินดิบก็ได้ มันสิออกหวานๆ ฝนบ่
ลม ฝนบ่ทันละมาดอก อันยัง หายังลมมาก่อนซื่อ
ก้อยละ <laughs> เปียกปึ๊ด
ลม
อันนี้เขาจะเอาไปลวกก่อน แต่ว่าเฮานะ เฮามักกินดิบ ค่ะ แซ่บพี่น้อง ฝนสิตก เอาร่มมาอ้าง ยามนี้มันยามฝน เห็นในโทรศัพท์สิตกหลายมื้อเติบอยู่ บ่ฮู้ว่าสาวลอยสิได้ลงมาหรือบ่ เพราะว่าเด็กน้อยหลายเฮือน จะไปส่งหลายเฮือน หอบตกเด้อ ครั้งแรกของปีนี้พี่น้องสิได้กินต้มหน่อไม้ เพราะว่าหน่อไม้มันบ่ทันละออกหลาย แต่ว่าช่วงนี้มันออกหลายแล้วทุกคน ก็เลยได้ต้มกิน แต่เก่ามีแต่แกง คันมันเอามาต้มมันก็สิบ่พอต้มหั้นนะ มันน้อย เปลี่ยนเมนูใหม่ดูก่อน มื้อนี้อากาศอ้าวทุกคน มันแลงมาแล้ว ฟ้าฮ้อง ฝนตกโลด ฝนบ่เป็นหยังดอก เฮากินแล้วล่ะ สาวแปรกิน ตกห้ำกะยังพี่น้องเอ้ย สาวแปรลาวว่าค่ำแล้ว ลาวบ่ได้กินข้าวทุกคน ลาวกายยามหิวข้าวแล้ว ป่นปลากับต้มหน่อไม้เบิดแซ่บตอนนี้แล้วพี่น้อง บ่ขอหยังหลายทุกคน คันกินกับแจ่วปลาแดกก็แซ่บคือกันพี่น้อง แต่ว่าตัวนั้นนะ คันเวลาเฮากินแจ่ว ไปกินต้มหน่อไม้นะ มันเผ็ด เผ็ด มันเป็นหยังเนาะ มาเด้อพี่น้อง ป่นเห็ดเฟืองกับปลาดุก ต้มหน่อไม้ ฝนขี้ตั๋ว เอาลมมาอ้าง ฝนตกบ่ได้ตก ลมซื่อๆ ทุกคนเอ้ย บ่มีฮอดฝนซ้ำ เฮาละฟ้าวได้กินข้าวนะ จนบ่ได้กิน บ่ได้ตั้งหลักกินใหม่ เมือแล้วทุกคน ฝนบ่ตกซ้ำพี่น้อง ตะเว็นก็ตกดินแล้วทุกคน กินอิ่มแล้วเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย